บันทึกรายการค้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม จัดทำใบวางบิลเพื่อไปวางบิลบริษัทฮอนด้าจำกัด สำหรับเอกสารดังนี้ ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 สาม ใบลดหนี้ ใบกำกับภาษี เลขที่อ้างอิง เอส เอ็ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ให้เราเข้ามาที่โปรแกรมเลยนะคะ เข้าไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ คลิกที่ Workflow ค่ะ เราจะจัดทำใบวางบิลนะคะ ให้เราเลือกที่ใบวางบิล เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กดโอเคค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เรายังจะไม่มีใบวางบิลนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยทำ ให้เรากด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ ในช่องเลขที่และเลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะให้โปรแกรมรันให้อัตโนมัติ เราจะเปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ห้าแปด นะคะ ส่วนรหัสลูกค้านะคะ ให้เราใส่จุดแล้ว Enter เลือกที่บริษัท Honda จำกัดนะคะ หลังจากนั้นให้เราลงมาที่ในรายการ Invoice สินค้านะคะ ในช่องเลขที่อ้างอิงให้เราใส่จุดแล้ว Enter โปรแกรมก็จะขึ้นรายการ Invoice ที่จะนำมาวางบิลนะคะ ก็จะมี เอส ไอ ก็คือ Invoice ขายเชื่อที่เราเคยทำไว้นะคะ แล้วส่วน เอส เอ็ม นะคะ จะเป็นใบลดหนี้ ให้เรากดเครื่องหมายถูกทั้งสองอันเลยนะคะ แล้วกดเลือก ทั้งสองอันนี้นะคะ จะเป็นรายการของลูกค้าบริษัท Honda จำกัดทั้งสองอันเลยนะคะ ก็จะแสดงจำจำนวนเงิน Invoice ขายเชื่อ หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบ บาท และใบลดหนี้นะคะ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เมื่อตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึก โปรแกรมจะถามเราว่าจะพิมพ์ไหม แต่เรายังไม่พิมพ์นะคะ ให้เรากด No เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับรายการวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม